จะเป็น
ค่ะด้านรอง
ลายยักษ์
ด้วยตอนนี้ค่ะชมนะคะไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อป
อ๋อสัญลักษณ์เป็นโขน
ในตัวเดียวกัน
นิทรรศการห้องบีหรือจะเป็นตลาดวัฒนธรรมค่ะเปิดให้ทุกท่านสามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วยังไงยังไงใครที่สนใจนะคะ
อืม สีนี้สวย
เรียนเชิญได้เลยนะคะ ร่วมกิจกรรมได้เลยในงานใต้ร่มพระบารมี
อ๋อ ขอสอบถามหน่อยค่ะ
ครับเชิญชมได้ครับ
ขอชมชมหน่อยนะคะ อุ้ยสวยมาก
ดีครับ
นี่ค่ะโอ้ยรูปผสมสวยนะ
เป็นลายโขก
นี่ค่ะ เป็นลายโขน
คอลเลกชันลายโขนครับ อันนี้เป็นลายเสนาโขน
คอลเลคชันลายโขนอันนี้จากอะไรคะเนี่ยจากร้านไหน
อันนี้จากแบรนด์สนอค่ะ
จากแบรนด์สนอ
อ๋อ นี่ค่ะ เขาทำสวยมากเลย
เป็นผ้าพิมพ์ลายทั้งหมด
ผ้าพิมพ์ลายทั้งหมด
ใช่ นี่จะเป็นแจ็คเก็ต เป็นงานไทยๆ แล้วก็เอามาเป็นแบบประยุกต์
เฮ้ย ไทยไทยประยุกต์
ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเซ็ตค่ะในหุ่น
แจ็คเก็ต อ๋อ เป็นชุดเซต
เป็นผ้าไหมอิตาลีใส่แล้วสบาย
นี่ถ้าคนเขาสนใจ
ห้าสิบ
สนใจ
นะอันนี้ราคาพิเศษ
ติดต่อได้ช่องทางไหนคะเนี่ย
อ๋อติดต่อ
นี่นี่ โอ้ นี่เขาเอาไว้ด้านหลังเขา
นี่ค่ะ ส สแกนได้เลย
นี่สแกนตามนี้เลยนะคะนี่นี่ค่ะ
แล้วก็ มีทั้งเฟซบุ๊กใช
ในเฟซบุ๊กแต่เขาใส่สวยนะ
่ ขอบพระคุณค่ะ
เออเขาเข้าใจออกแบบ
และนี่ผ้าพันคอ
อ๋อ นี่เป็นผ้าพันคอ
เป็นผ้าไหมดัชเชต
อันนี้เต็มที่มันมีถึงไซส์อะไรอะคะ มันตัวเล็กเลยถ้าเกิดเราสั่งเราต้องสั่งไซส์ที่มันไอ้นั่นได้ใช่ไหม
เอ่อตอนนี้เหรอ ใช่ ถ้าในเพจอ่ะจะสั่งเลือกไซส์ได้
อ๋อนี่ใหญ่อยู่
แต่ถ้าสมมุติว่าที่เอามาตอนเนี้ยใหญ่สุด
อ๋อถ้า ก็คือไซส์ S M
ใหญ่ใหญ่สุดจะน่าจะ
L
2XL
สอง XL
แต่ถ้าในเพจอ่ะสามารถสั่งไซส์
สอง XL มันดูมันเล็กจัง
สั่งไซส์ได้
โอ้จะสวยมากเลยค่ะ
ใช่ อันนี้สีเขียวนิลจะเป็นสีไทยๆค่ะ
อืม
ได้เดี๋ยวจัดการให้
นี่ค่ะโอ้สวยนะ ซื้อไปให้ผู้ใหญ่สวยนะเนี่ยอนุรักษ์ความเป็นไทย
ใส่ถุงใหญ่ให้พี่ก็ได้ครับพี่เซย่าครับ
เนี่ยค่ะ
เพราะว่ามีชุดเซ็ตด้วย
นี่มันเป็นกล่องนี้เลยนะ เนี่ยเขาใส่กล่องนี้เลยเธอจ๋า
นี่เล็กสุดแล้ว พี่ดูแล้ว
สวยมากอุ้ยอย่างกระเป๋าก็สวย กระเป๋าดิโอ้ถือนี่ไม่เหมือนใครเลยนะฉันจะบอกให้